สำบายดี สวัสดีครับผม ตรวจผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ 8 กันยายน ก่อนอื่นนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามด้วยเด้อครับ ผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ 8 กันยายนครับ เลข 6 ตัวออก 542034 542034 เลข 3 ตัวบนออก 034 034 เลข 2 ตัวบนออก 34 เลข 2 ตัวล่างออก 20 20 ฟังอีกเทื่อเด้อครับเด้อ ผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ 8 กันยายนครับ เลข 6 ตัวออก 542034 542034 เลข 3 ตัวบนออก 034 034 เลข 2 ตัวบนออก 34 เลข 2 ตัวล่างออก 20 20 ฟังอีกเทื่อเด้อครับเด้อ ผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ 8 กันยายนครับ เลข 6 ตัวออก 542034 542034 เลข 3 ตัวบนออก 034 034 เลข 2 ตัวบนออก 34 เลข 2 ตัวล่างออก 20 20 ฟังอีกเทื่อเด้อครับเด้อ